สวัสดีครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนมาเล่นเก็บ achievement บ้างเนาะ ดู วันนี้เราจะเอาอันนี้นะครับ Speed Climber จบเกมภายใน 20 นาทีนะครับ วิธีการจะทำก็คือต้อง เล่น Iron Clad ใช้ Extension ไม่ต้องใช้ Extension นะครับ แล้วก็ ต้องเป็นแบบนี้ด้วย แล้วก็เลือก Enemy 3 ตัวแรกให้เป็น <coughs> แบบนั่นนะครับ 1 เพิ่มความเร็วไป ก็เน้นสายโจมตีนะครับ โป๊ะ3 4 5โหกว่าจะได้ ก็ถือว่าคุ้มหน่อยเพราะว่าเป็นอันที่ดีนะครับ ก็ Twin Strike นะครับ No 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 เอาอันนี้ออกไป อัปเกรด Inflame ไม่ต้องพยายามสู้กับ Elite นะครับ มันเสียเวลา ตายไป อึ๊บ ป่า12เนี่ยต้องพยายามแบบฆ่าให้เร็วนะครับ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่งเรียบร้อยนะครับ <coughs> ปึ้งปึ้งใช้ไฟ breathing ช่วยในการ ฆ่านะครับ30เฮ้อ ตีอย่างเดียว น่าจะตายก่อนครบ ดวงไฟ6ดวงนะ จะตายแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเป็น limit break นะครับ เพิ่มความแรงนิดนึง <coughs> เอาเป็น Sliver Collar เจอกับบอสกับ Elite ซึ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไปทางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พยายามหลีกเลี่ยง การเจอ Elite ให้ได้มากที่สุดนะครับ เฮือ ตายซะ พอมเมลนะครับ โจมตีแรง ตีมา ว้าย เรียบร้อย ปึ๊บ ไม่เอาจ้า ยังไม่เอาฮิวไปก่อน ชึบ ก็พยายามไม่ต้องเจอ Elite นะครับ มันเสียเวลาจริงๆ เดสเกลถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่ง แล้วก็เอา โบวินนะครับ เลือดต่ำกว่าครึ่งจะได้ มาอีก3 สเตรนนะครับ วาย มาละ ตายเถอะ ไม่เอา จะเราได้การ์ดป้องกันแบบอื่นมากกว่าที่ดีๆกว่านี้นะครับ ป้องกันไว้ก่อน ตายไปก็ไม่คุ้มนะครับ แต่เวลาฆ่าแล้วมั้ง เรียบร้อย Armament ก็ได้ อัปเกรด Armament นะครับ12ตายก่อน ตายก่อน เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดไปก่อนให้ฮิวเลือดไปก่อนนะครับแต่จะตายแต่ก็เปล่า ตึกตึก ไปแล้ว6มาอีก ใช้ อัปเกรดอันนี้รัวๆนะครับ ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยนะครับ กระเต็นเราเยอะอย่าไปกลัว แล้วก็เอา Immolate นะครับไว้ฆ่าแบบรวมๆ เอาเป็นฮิวเลือดดีกว่า พยายามหลีกเลี่ยงการเจอ elite นะครับ ลืมแชร์นั้น เรียบร้อยตายซะ พอเมลอีก ตายซะ ปึ้ง เสกมาเลยเยอะฉันต้องใช้แกในการฆ่านั้น จะตายแล้ว แล้วก็เอา ไม่เอานะครับ ขอ <coughs> เงินก็ได้เอาการ์ดออกก็ได้ ฮิวไม่ต้องก็ได้ ชนะนะแล้วก็เอา ไม่เอา ชุบ ไปทางนี้ ห้า <coughs> โดนเจ็บเลยนะครับ ว้าย โอ้ย15จะตายแล้ว Second Wind นะครับ เอาไว้ใช้ เพื่อจะ ในการแบบ ช่วย ได้บล็อกนะครับจาก Second Wind แอก โอเค เหลืออีก turn เดียวนะครับ ปึ้งปึ้งเรียบร้อย รอดไปได้หวุดหวิดนะครับ ทุกกริด ตายซะ เรียบร้อยนะครับ Shut it off เรามีการ์ดนั่นเพิ่มขึ้นละสมิธ เวอร์วินให้ดูมีประโยชน์ขึ้นนิดนึงนะครับ โห เฮ้อเจ็บเฟ้ย มันแรงมากอีนี่ Limit Break เอามาอีก ถ้ามี ไม่ได้ละ จำเป็นต้องใช้อันนี้นะครับ ตายแน่ไม่งั้นอะ ปึ้งปึ้งเรียบร้อย เกือบตาย อืม อืมฮึฮึ ตายซะ ตายซะ เอาอะไรดีนะ เจอกับไอ้นี่ เอานี้ไป ไปบิตติ้งไม่ได้จะได้ใช้เท่าไหร่ สมิธ อิมเลตนะครับ ใกล้แล้ว ชนะนี่ก็จบละ อันดับแรกคือต้องชนะให้ได้ก่อน ปึ้ง <coughs> ป้องกันไว้ก่อน ชึบ โอเค เอ้ยใจเย็นลูกพี่ ต้องฮิวละมั้งเดี๋ยวจะตายซะก่อน เอ้ยจะตายแล้ว เรียบร้อย <laughs> อุดวิดไปนะครับ <laughs> โอเค ใช้เวลาไป 16 นาที ก็ ถือว่าโอเค ถือว่าหวุดหวิดมากนะครับ เพราะว่าการ์ดก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ไปดูที่ static นี่นะครับ ได้แล้ว complete ไม่ใช่อันนี้ ด้านนี้นะครับ Speed Climber จบเกมภายใน 20 นาที ต่อไปเราจะเอาเป็น อันนี้ก็ได้ครับ Common Sense จบเกมโดยใช้เด็กที่ไม่ได้ใช้การ์ด Uncommon หรือการ์ด rare เลยนะ เป็นอันถัดไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ